ถ้าวันนี้คุณปวดมาก คุณเจ็บคอหรือคุณเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ย ปวดร้าวลงขามากๆเลยนะคะ แม้แต่ขยับตัวหรือพลิกตัวเนี่ย เจ็บปวดร้าวมาก คนส่วนใหญ่มักจะเชื่อว่าเราจะต้องหยุดพักหรืออยู่นิ่งๆ เพื่อให้ร่างกายตรงนั้นอ่ะ มันเกิดการซ่อมแซมแล้วก็หายให้สนิทก่อนที่เราจะไปเริ่มออกกำลังกาย อันนี้นะคะเป็นความเชื่อที่ไม่ใช่ทั้งหมด จริงๆแล้วเนี่ยในงานวิจัยมันมีบอกมาเลยนะคะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณมีปัญหาการบาดเจ็บ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณหยุดออกกำลังกายเลย หรือหยุดกิจกรรมที่คุณทำเลย มันจะยิ่งทำให้คุณหายช้าลงค่ะ หรืออาการของคุณเนี่ยจะต้องเป็นนานมากขึ้น สิ่งง่ายๆแรกๆเลยนะคะ ฟังดีๆนะคะ ถ้าเกิดคุณบาดเจ็บตรงนั้น สามารถพักตรงจุดที่เจ็บได้ แต่สิ่งที่คุณควรจะทำต่อเลยคือ คุณควรจะออกกำลังกายหรือขยับบริเวณอื่นที่มันทำได้ค่ะ อันนี้คือคีย์สำคัญเลยนะคะ คุณควรจะออกกำลังกายส่วนที่ไม่เจ็บหรือไม่มีอาการ ถ้าเกิดวันนี้คุณปวดหลังปวดมาก โอเคเราเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันขยับไม่ได้ สิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ แล้วจะทำให้คุณหายเร็วคือ คุณควรจะขยับแขนค่ะ ออกกำลังกายแขน หรือยกขาหรือเตะขาหรือออกกำลังกายอะไรก็ได้ ในส่วนที่คุณไม่ได้ปวด ไม่ได้เจ็บหรือไม่ได้มีปัญหา เลือดลมเนี่ยมันจะสูบฉีดไม่ว่าคุณจะปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ หรือเป็นกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาท หรือปวดตรงไหนก็แล้วแต่ ถ้าแค่คุณออกกำลังกายเนี่ย ตรงที่คุณบาดเจ็บนะคะ ประสาทที่ถูกกดที่มีการอักเสบเนี่ย มันจะถูกได้รับเลือดเข้าไปเลี้ยงเข้าไปโฟลว์มากขึ้น รับสารอาหารได้รับคอลลาเจนมากขึ้นทำให้อาการปวด อาการป่วยหรืออาการบาดเจ็บของคุณเนี่ยหายเร็วขึ้น คุณมีการบาดเจ็บตรงไหนสักที่หนึ่งนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์หรือว่าถามคำถามเข้ามาได้นะคะ